จากข่าวข่าวหนึ่งนะคะที่สามีค่ะบอกภรรยาว่าจะไปเข้าเวรนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยหนีไปแต่งงานกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งค่ะ ภรรยาค่ะแต่งงานมาแล้ว สิบห้า ปีแล้วก็มีลูกด้วยกันถึงสองคนนะคะ ถ้าท่านเจอเรื่องราวแบบนี้ท่านจะทำยังไง วันนี้ค่ะ Happy Life by Weeranoot ค่ะ มีมุมมองนะคะ ในแง่มุมต่างๆเนี่ยอยากจะเล่าให้กับทุกๆคนฟังนะคะ ในมุมมองแรกค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นภรรยาคนนั้นนะคะ ที่แต่งงานอยู่กินกันมาถึง สิบห้า ปี แล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้ คุณจะทำอย่างไรนะคะ โดยส่วนตัวนะคะ คิดว่าระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ มันน่าจะทำให้เราเนี่ยพอรู้อะไรแล้วล่ะค่ะว่าคนที่เราอยู่ด้วยเนี่ยเขามีความรักต่อเรามากแค่ไหน มีความรับผิดชอบ หรือมีความให้เกียรติกันมากขนาดไหน เพราะว่าเวลาที่ผู้หญิงผู้ชายแต่งงานกันไปแล้วนะคะ ความรักที่มีเนี่ยมันอาจจะลดน้อยถอยลงไปนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องมีอย่างมากๆเลย ในการใช้ชีวิตครอบครัวเนี่ยก็คือความรับผิดชอบนะคะ สิ่งที่มันจะต้องมีมากๆนอกจากความรับผิดชอบนะคะ ก็คือเรื่องของการให้เกียรติกัน ถ้าระยะเวลา สิบห้า ปีนะคะ สมมุติเราแต่งงานกันมานานขนาดนั้นนะคะ มีลูกด้วยกันถึงสองคนเนี่ยความรับผิดชอบจะต้องพุ่งทะยานขึ้นไปนะคะ ความรักอาจจะลดน้อยถอยลงได้ค่ะ แต่ว่าการให้เกียรติกันนะคะ ยังคงต้องยังมีอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ก็บอกได้เลยว่าผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าใครก็ช่างในโลกนี้คงไม่มีใครที่สามารถรับเรื่องราวแบบนี้ได้แน่นอนค่ะ เรามามองในอีกมุมนึงนะคะ ถ้าเราเนี่ยเป็นผู้ชายคนนั้นล่ะ เป็นผู้ชายคนที่ไปแต่งงานกับผู้หญิงอีกคนนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นเขาเนี่ย เอ้ย เราจะคิดยังไงนะคะ ถ้าเกิดเราเป็นผู้ชายคนนั้นค่ะ ในขณะที่เรามีใครอยู่ในใจเนี่ยถึงสองคน ชีวิตเรามีโลกสองใบ โลกของ คนเก่า แล้วก็โลกของคนใหม่นะคะ ถ้าในฐานะที่เรามองดูนะคะ เป็นคนภายนอกเนี่ย เราก็อาจจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราเนี่ยควรจะมีโลกเพียงแค่หนึ่งใบนะคะ เพราะว่าถ้าเราเนี่ยลองคิดดูว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา ถ้าภรรยาของเรานะคะ เขาไปมีโลกอีกใบหนึ่งเหมือนกัน เราก็คงจะรับไม่ได้ค่ะ แต่ว่ามันมีโอกาสไหมที่เราจะมีโอกาสปล่อยให้ใครเข้ามาในโลกอีกใบหนึ่งค่ะ มันก็อาจจะมีโอกาสได้ แต่ว่าถึงเวลานั้นค่ะ มันก็จำเป็นนะคะ ที่เราจะต้องเลือกนะคะ โลกใบใดใบหนึ่ง เลือกใครคนใดคนหนึ่ง โดยที่มันก็จะต้องมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นละค่ะ แต่ว่าถ้าเราตัดสินใจที่เราจะเปลี่ยนชีวิตของเราแบบนั้นเนี่ย เราก็ควรที่จะต้องเลือกนะคะ ไปเลยว่าเราเนี่ยควรจะเลือกใครนะคะ ทีนี้มามองในอีกมุมหนึ่ง ถ้าเราเป็นผู้หญิงคนที่มาทีหลัง คนที่เป็นผู้หญิงที่เข้าพิธีวิวาห์คนนั้นล่ะ เราจะทำอย่างไรนะคะ ก็คือมองได้สองแง่สองแง่ด้วยกันนะคะว่าคือข้อที่หนึ่งแล้วเนี่ยถ้านะคะเราเนี่ยไม่รู้เลยนะคะว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาเนี่ยมีครอบครัวแล้วนะคะมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์เนี่ยแบบนี้ขึ้นได้นะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันแต่ถ้าเรารู้อยู่เต็มอกอะว่าเขามีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วแต่เขาบอกว่าเขาจะนะคะไปเลิกกับนะคะครอบครัวเดิมของเขาแล้วมาแต่งงานกับเราหรือเราอาจจะรู้ว่าเขายังมีครอบครัวเดิมอยู่เนี่ยก็บอกได้เลยนะคะว่าจริงๆเราก็ไม่ควรที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วหรือกับคนที่เขากำลังจะไปยุติความสัมพันธ์กับครอบครัวเพื่อมาเริ่มต้นกับเราค่ะเพราะว่าส่วนตัวแล้วนะคะคิดว่าการที่เราเป็นสาเหตุทำให้ใครก็ช่างต้องยุติความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นบาปนะคะในเรื่องนี้นะคะก็เรียนรู้กันไว้นะคะก็ไม่อยากจะให้เกิดกับใครนะคะความรักนะคะถ้าใครมีความรักที่ดีนะคะก็จงเก็บรักษาเอาไว้นะคะให้เป็นอย่างดีค่ะเพราะว่ากว่าเรานะคะจะได้เจอกันเรียนรู้กันใช้ชีวิตด้วยกันนะคะมันก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากนะคะโดยเฉพาะ ครอบครัวที่สร้างขึ้นมาแล้วมีลูกแล้วนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อให้เราสามารถดูแลครอบครัวของเราเนี่ยไปให้ถึงฝั่งฝันไปให้ถึงตลอดรอดฝั่งนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวทุกๆครอบครัวนะคะขอให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วก็รักกันให้มากๆนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ